ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ พายุเข้านะครับ พายุเข้าฝนตกนะครับ ฝนตก อืมดูฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็อยู่ในร่มนะครับ ฝนกำลังตกอยู่ ต่างคนต่างหลบมุมนะครับ มุมใครมุมมันนะครับ บรรยากาศที่กกอกครับ พายุเข้าหนักมากนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ฝนตกนะครับ ตอนนี้พายุฤดูร้อนนะครับ พายุฤดูร้อนเข้า จังหวัดมุกดาหารนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวซูมไปต้นยางนะครับ ต้นยางใบยางปลิวนะครับ ลมแรงมากนะครับ ลมแรงมาก อืมปู่ครับนู่นปู่ เอาดู ปู่ตอนเปียกฝนนะครับ องค์ปู่ปาริจิต นี่ครับเล่นน้ำเลยนะครับ อาบน้ำเลยนะครับ ปู่ปาริจิต เย็นสบายนะครับ เย็นสบาย ปู่ได้อาบน้ำแล้ว นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ พายุเข้านะครับ พายุเข้าสถานการณ์ตอนนี้ ฝั่งนู้นก็จะมีพี่อ๋อนะครับ นั่งอยู่ ที ซี Channel นะครับ พักผ่อนนะครับ พักผ่อน ยูทูบเบอร์ก็ ฝั่งนู้นจะมีการไลฟ์สดนะครับบ่าวต่อยหรือเปล่านะ กับ แอดดำนะครับบ่าวต่อยแอดดำ เปียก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  ฝนตกนะครับตอนนี้ล่าสุด แม่แคทนะครับ ดูครับน้ำ ไม่ท่วมครับยังไงก็ไม่ท่วมนะเพราะระบายตอนนี้ขังหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอขังก็จะล้นออกมาตรงนี้นะครับ ล้นมาขอบบ้าน นี่นะครับ ต้นดาวเรืองสวยมากนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับระหว่างฝนตกนะครับดูครับต้นยางลมแรงมากนะครับลมแรงมาก ต้นยางต้นมะขามนะครับปลิวปลิวปลิว โจ้กกอกแกไปไหนนะเนี่ยกลางร่มมาแล้วเนอะ ใส่เนาะโจ้โปโจ้ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเก็บบรรยากาศนี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่หาดูยากนะครับเพราะว่าฝนตกเนาะฝนตกที่กกอกลมจะแรงมากนะครับดูต้นยางนะครับต้นยาง ปลิวแรงมากครับต้นใหญ่มากนะครับ ดูผ่านกล้องอาจจะดูไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าของจริงอาจจะแรงมากนะครับ ตกมาได้ประมาณเกือบ ชั่วโมงแล้วนะครับฝนยังไม่ซาเลยนะครับ ก็ดีนะครับดีเพราะว่าเมื่อเช้าอากาศร้อนมากนะครับ เมื่อเช้าอากาศร้อนจะได้ ชุ่มฉ่ำหน่อยนะครับปู่ปาริจิต แล้วก็ เอฟ ซี ลุงพลทุกๆท่านนะครับทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้านะครับวันนี้ฝนตก ตาอูด หนาวมาตา นะครับตาอูดขายถั่วนะครับ นี่เป็น ลงรถนะครับลงรถบ้านลง โอ้ลมนะลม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  นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ฝนตกนะครับฝนตกลมแรงตอนจะบ่ายสองแล้วนะครับอีกสิบนาทีนะครับสิบห้านาทีบ่ายสอง แม่มาต่อย ได้ยังกินเนาะ ซื้อข้าวมาให้ช่างพงนะครับ อืมครับ เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าฝนจะตกนะครับนะครับ เป็นมิวเซเว่นนะครับมองทะลุไป เป็นมิวเซเว่นนะครับจอดอยู่ถ่ายรูปกับปู่ปาริจิตนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ น่าจะแง้มกระจกแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ป้ายมหาสารคามนะครับ มือ ฝนตกนะครับวันนี้โอ้สวยนะครับนิวเซเว่น ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับเก็บบรรยากาศมานู่นภูเหล็กไฟนะครับเดี๋ยวซูมมาให้ดูตรงภูเหล็กไฟ ขาวเลยนะครับตรงภูครับ นู่น ภูนู่นขาวเลย ถ่ายบรรยากาศถ่ายบรรยากาศ อืมน้ำก็มาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ระบายเรื่อยๆนะครับไม่ได้ขังนะครับ นี่ครับจุดระบาย เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆนะครับแต่ไม่กล้าลงรถนะเพราะฝนตกนะครับนี่ครับ มาไม่ขาดสายนะครับ อันนี้ป้ายกรุงเทพนะครับ เอฟ ซี คันขาวป้ายขอนแก่นนะครับ Suzuki Swift ฝั่งนู้นก็มี Honda Civic หรือเปล่านะครับ City นะครับข้างหลังนั้น สีดำ มาไม่ขาดสายนะครับ เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาก็แวะนะครับแวะมาให้กำลังใจลุงพลมาถ่ายรูปคู่กับปู่ปาริจิตแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นแลนด์มาร์คนะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้ก็เคลียร์สถานที่นะครับเป็ดย่าง สุดยอดพี่สุดยอด ตากฝนเลย เป็ดย่าง ครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับโอ้ลมลมฝนสาดฝนสาด ฝนสาดนะครับ ฝนสาดแรงมากนะครับ กล้องเช็ดขออนุญาตเช็ดกล้องนะครับ หาดูยากนะครับบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่ายูทูบเบอร์ส่วนมากจะเข้าที่พักนะครับไม่ค่อยถ่ายนะครับเวลาฝนตก เออ นี่ครับเป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ กกขามกับล้มแห้งๆนะครับนะครับ ทำไม
ประมาณสิบกว่าช่องนะ
เอาพี่เสือนะครับพี่เสือก็มาเอาคลิปเหมือนกันนะครับ
ไลฟ์ไม่ได้นะอัพทุกแทนนะฮะ
<laughs> เสือพาไปนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหูลมแรงมากดูดูต้นยางเลย พี่เสือดูต้นยางนู่น
ว่าต้นยางปลิวสวัยนะฮะ
ลมแรงมากนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ